โดนแล้วโดนแล้วก็พองโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel วันนี้เดี๋ยวเรามาตีปลาช่อนกันครับปลาช่อนร่องสวนนะ เป็นร่องสวนปาล์มน้ำมัน ก็เป็น หมายปิดนะครับหมายปิดเป็น หมายที่เราขออนุญาตเข้ามานะครับ ขออนุญาตเจ้าของสวนเขาเข้ามาตี ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเจ้าของสวนก็บอกว่าน่าจะพอมีบ้างนะครับ น่าจะพอมีตัวบ้างแต่ไม่รู้จะ กัดเหยื่อหรือเปล่านะวันนี้ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับวันนี้ออกจากบ้านสายหน่อยนะ ก็วันนี้มากับครูเป้เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปตามดูกันว่า น้าตั้มกับน้าเป้จะมีผลงานให้ชมกันหรือไม่วันนี้นะโอเคไปเลยครับลุย ลายยางลองดู ว่าจะมี ปลามากัดเหยื่อไหม ปลาช่อนกัดกี่ตัวแล้วคุณเป้ ฮะ โดนอีกแล้ว ปลาช่อนป๊อก
นี่ไม่ได้วัดสักตัวเดียวนั่นดิ้นติดเอง
เออ
เราไม่อยากเอาเราก็เลยไม่วัดไงโอ้
เออ นี่ มันก็ น้ำมันแห้งนะ มองเห็นตัวปลาเลย ปลาช่อนลอยเต็มหมด
เหยื่อพังแล้ว ตั้มคนตั้ม
โดนแต่ปลาช่อนกระพงยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเจอ
มันน่าจะอยู่ที่น้ำลึกอะกู
ฮะ
ไปดูตรงน้ำลึกๆอะ
ตรงไหนมันไม่ลึกเลยนะ หาน้ำลึกไม่เจอเลย
มันอยู่วังนะช่วงเนี้ย
เนี่ยเบ็ดใหญ่ไปเด้อ
โอ้โห ปลาช่อนมุดอีกแล้ว โอ้โห เนี่ย ใสสวย ใสสวยๆเลยนะครับ
อย่างนี้คือหลุมนี้
ฮะ นะ
หลุมเนี้ยนู่นเห็นไหม
นะ
เอาไฟยังไงที
ฮะ
นั่นตรงนั้นนะ นั่นเห็นไหมในหลุมเนี้ยหลุมว่างๆ
เหรอ
ตีไปเลย แต่บาเลี้ยวไม่เอา
เหรอ
โอ้เหยื่อยางก็ไม่มี
ฮะ
แล้วให้เหยื่อยางเพชร มันอ้วนเลยนะ
อืม
ผมโตมันย้ายเป็นฝูงมันทางข้างหน้า มันอยู่ป่ากกนี่
โดนแล้วโดนแล้วก็พองโดนแล้ว โดนแล้ว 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 มีไซส์ครับมีไซส์ งานเข้าแล้วคุณเว้ย พาเก้ากก งานเข้าแล้วเดี๋ยว
นี่ตัวนี่ตัว โอ้ยเหี้ยตื่นไปตื่นตื่นตื่นนี่
ครูเป้มาเอาให้ก่อนดิ ครูเป้ นี่ครูเป้มานี่ฮะ เปิดได้ยัง ได้แล้ว เดี๋ยว โอ้เสียวขาดว่ะ
เออมันมิมจัด
ฮะ
มิมจัดมานี่มั้ง
ลงไปเลย เออ เนี่ยมาแล้วเนี่ยจับสายเลย โอเคไหม โอ้โห ไซส์สวยเว้ย มาเอามือกูไปมา
เอาปลาไปก่อน
โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยเดี๋ยว
โอ้ย
ถือก่อนแป๊บ
คนเหนื่อยเลยคนเอายังเหนื่อยเลย เออข้ามไป
ย้อนแสงป่ะฮะ
โอเค ไปทางนี้หน่อย สวยสวย โอเค เอาไปตัดเอานะ
นึกว่าหลุดซะ
โอ้แม่งกินโคตรลึกอะ โดดถ้าไม่มีเบ็ดตรงกลางนะเบ็ดโคนนะหลุด
โดดเข้าไปเลย ดู5 โลได้ไหม4น่าจะได้วะ
ถ่ายผมดิ
4 โลน่าจะได้วะ1 2 3โอ้โหโคตรใหญ่เลยกู อันวันนี้มัน ย้อนแสงว่ะฝั่งนี้สวยสี1 2 3โดนโดน โดนยกมาเลย นี่ ชนไซส์สวย